สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ แม่ติมโชว์ตัวนิดนึง เดินไปขู่ฟ่อๆไปครับแม่ติม สวัสดีครับแม่ติม โอเค นี่เดอะแก๊งเดอะกวนนะครับ อึ๊บ มาทักทายกันหน่อย ตอนไหนกัน อ่ะ เบนนี่ สวัสดีครับ เบนนี่นะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เบนนี่อยู่ในกรงนะ กับเบสตานะครับ สลับกับเบลล่า เมื่อคืนนี้เบลล่านอนในกรง ดูว่าเบลล่านอนในกรงดี แล้วเธออยู่ข้างนอก <laughs> พอดูแล้วเบลล่าจะ happy กันอยู่ข้างนอก เอ้ยอยู่ข้างในกรงมากกว่าข้างนอก แล้วก็ โบเวฟ โบเวฟครับ นี่เอาปากเรียก ทักทายแม่น้องหน่อย โบเวฟนะครับ สุดหล่อประจำบ้าน ลองเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว อืม โอเค แม่ติ่มซำอยู่ตรงนี้ เออสวัสดีค่ะ แม่ติ่มซำ เอ๋ ทักทายแม่หนูหน่อยลูก แม่หนูนะครับ กำลัง เมื่อกี้นี้เขานอนเล่นอยู่นี่ฮะ อยู่ตรงใต้เก้าอี้โยกนี่นะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่เดินมาแล้ว แต่ก็เออ อ่ะ เดินมาซะหน่อย แล้วนางก็เดินหนีจริงๆด้วย เบลล่า โอเค เบลล่า เมียวเมียวเมียว แล้วก็ปลาทู ปลาทู เมียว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  ถ้าอยากให้เล่นนี่ต้องเอาไม้ตกแมว เด็กๆเอาไม้ตกแมวไว้ไว้ไหนแล้วเนี่ย อืม ไม่เคยเห็นไหมเห็นไม้ตกแมวบ้างครับ เบสต้าเห็นไม้ตกแมวไหมลูก อืม อืม โอเค เดี๋ยวเล่นกับแมวสักนิดนึง คึกคักกันหน่อยแล้ว บอกว่าดึกป่านนี้อะไรมันคึกคักใช่ไหม สามทุ่มเข้าไปแล้วครับบอก เออ เออ อ่า ฟึบ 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 นะครับ อ่า เอว เอว อืมฮึ เออ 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 ไอ้จับนะครับ อืม คึกคัก คึกคัก คึกคักหน่อย เอามา เอา ออกกำลังกายกันหน่อยลูก จริงๆเขาก็วิ่งอยู่แล้วนะประจำพวกนี้ อ่า ฟึบ นี่ ทำแกล้งเดินไต่ขึ้นมาครับ รอขึ้นมาจะได้มีการกระโดดกันเกิดขึ้น เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ตัวนี้มาเร็วมาก นี่รอเลย <laughs> นี่มาแล้ว ฟึบ มา มาแล้ว มากันแล้วนะครับ อ่า เป็น เอ่อ เบสต้ากำลังตามมาครับ ทุกคนขึ้นกันเป็นแบบระบบมาก เราอยู่นั่นสิ เบนนี่ครับเบนนี่ เบนนี่กับปลาทูนะครับ เบนนี่กับปลาทูนะครับ อ๋ออ๋อเกี่ยวกันอ๋อ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมใหม่เป็นเลนส์มุมเลนส์วายดีกว่าครับน่าจะเห็นชัดๆนะ